โอเคนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขยับออกมาก่อนขยับออกมาก่อนระวังลื่นนะครับ
ทีมนั่งสั่นอยู่โน่น
ไม่ไม่เป็นไง
รถดินเขาตัด ตัดออกมาแล้วผมก็เบรกแล้วแต่มันไม่ไม่มันออกมา ตัดเลยอ่ะคือพุ่งพรวดออกมาเลยอ่ะแล้วน้องเขาวิ่งมานี่ไงรู้จักไหมไม่ไม่ รู้จักไหมอ่ะ
ไปในเลนเขาใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพครับมาจากสมุทรปราการ
อ๋อแล้วก่อนมาถึงที่เหตุนี้คือยังไงครับพี่
ก็ ผมวิ่งไปเนี่ยวิ่งก็ทางตรงมาแล้วรถดินตัดออกมา
เอาพี่ก็เลยโยกออกมาใน
อ่าผมเบรกแล้วแต่ผมเอาไม่อยู่ผมมีสติทุกอย่างแต่ผมเบรกแล้ว
แล้วโยกออกมาแล้วก็ชนรถเก๋งเลยใช่ไหมครับ
รถเก๋งเขาวิ่งเออ
รถเก๋งเขาวิ่งสวนทางเรามาใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ แล้วคือเราก็ชนเลย
ชนเลยไม่มี
รถรถดินเป็นรถอะไรพี่พอ
รถหกล้อสีเขียวอ่ะรถรถดินอ่ะรถบรรทุกดินอ่ะสีเขียวอ่ะผมไม่ จะรู้ไหมเนี่ยว่า